ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่องล้างแค้น บทที่สิบเก้าตอนความรู้สึกเดียวกัน ในห้องโถงข้างของจวนอัครเสนาบดี ถังเจามีสีหน้าอ่อนเพลีย สูบซีดอิดโรย กว่าที่พบกันครั้งก่อน ท่านถังวิ่งวุ่นไปมาแทนข้า ลำบากท่านแล้ว ถังเจาได้เปลี่ยนท่าทางดูแคลนนางไปจนหมดสิ้น น้ำเสียงที่ใช้จึงนอบน้อมยิ่งได้ทำงานให้คุณหนูไม่กล้ารับความชอบ หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากใต้เท้าหวัง เรื่องก็คงไม่สำเร็จราบรื่นเช่นนี้ เจิ้งชิงฮั่นอดไม่ได้ที่จะยิ้มแย้ม ท่านมองออกหรือ เพียงแค่คิดได้เจ็ดแปดส่วน ไปตรวจสอบบัญชีแต่ละแห่ง ต้องตรวจดูข้อผิดพลาด จากบัญชีรวม และบัญชีปลีกย่อย ต้องใช้เวลาดำเนินการเป็นเวลานาน ความคืบหน้าอาจจะเกิดได้อย่างล่าช้า แต่หากสามารถไปที่ร้านแลกเงิน ได้ตรวจสอบจำนวนเงินที่เบิกถอน จากหมายเลขตั๋วแลกเงินเลย ก็จะช่วยประหยัดแรงให้เรื่องสำเร็จง่ายขึ้น สมแล้วที่เป็นผู้ตรวจสอบบัญชี มือดีมาหลายปี สิ่งที่กล่าวล้วนมีเหตุผล ชัดเจน เจิงชิงฮั่นประงกศีรษะน้อยๆ เซินอีเหนียงหาใช่คนโง่เขลา นางให้ร้านแลกเงิน แต่ละที่รักษาคำมั่นไว้อย่างดี ร้านแลกเงินไม่มีทางให้คนนอก บูมบามเข้าไปตรวจสอบตัวเลขเงิน หากไม่ใช่ได้ไท้เท้าหวัง แห่งกรมอาญาออกหน้าสั่งการ เกรงว่าข้าแม้มีใจแต่ก็ไร้เรี่ยวแรง ไม่อาจดึงหลักฐานออกมาได้ ถ้าไม่มีหลักฐานเหล่านี้ เถ้าแก่และลูกค้าของร้านแต่ละแห่ง คงไม่สำนึกผิด แย่งกันมามอบตัวณที่ว่าการหรอก คนฉลาด แค่สะกิดก็ตระหนักรู้ คนโฉดเขลา ตีให้ตายก็ไม่ทราบ เจิ้งชิงฮันลอบพยักหน้า นางเลือกใช้คนได้ถูกต้องแล้ว ถังเจาเงียบไปครู่หนึ่ง ใบหน้าเผยแววเคลือบแคลงใจ ข้าเพียงแต่ไม่เข้าใจ หวังหลงมีตำแหน่งเป็นถึงเจ้ากรมอาญา เป็นคนรักสงบ ไม่ยุ่งเกี่ยวกับผู้ใดเสมอมา ท่านเกลี้ยกล่อมเขาเช่นไร เขาถึงได้ยอมเสี่ยงอันตราย ใหญ่หลวง กล้าเป็นปรปักษ์กับท่านอัครเสนาบดี เจิงชิงฮั่นยกชาขึ้นจิบ น้ำเสียงเนิบช้า ข้ารู้จักคนผู้หนึ่งที่สามารถรักษาโรคตาให้บุตรชายของหวังหลงได้ ทำให้ดวงตากลับมามองเห็นได้อีกครั้ง ถังเจาเป็นคนฉลาด หลักแหลมระดับใดกัน ย่อมเข้าใจได้ทันที เจิ้งชิงฮั่นเป็นคุณหนูในเรือนหลัง ย่อมรู้จักยอดคนลึกลับผู้มีวิชาแพทย์สูงส่ง ก่อนหน้านี้เขาประเมินนางต่ำไปอย่างแท้จริง หวังหลงมีบุตรชายเพียงคนเดียว ความหวังทั้งหมดล้วนฝากไว้กับบุตรชายของเขา หากมีคนสามารถรักษาโรคตาของบุตรชายได้ อย่าว่าแต่ล่วงเกินอัครเสนาบดีคนเดียวเลย ต่อให้ลุยภูเขาดาบ ทะเลเพลิง เขาก็ยินยอมทำโดยไม่ลังเล นางจึงใช้วิธีนี้กุมหวังหลง ไว้ได้อยู่หมัด เพียงแต่โรคร้ายแรงที่หมอชื่อดัง ในเมืองหลวงต่างจนปัญญา นางไปเสาะหาเทพวิเศษที่ใดมารักษา ใจของถังเจ้าเต้นถี่เมื่อนำเรื่องทั้งหมดมาประติดประต่อ ขบคิดให้ดี คล้ายว่าเรื่องนี้ได้เตรียมการวางแผนมาเป็นอย่างดี ให้เขาไปตรวจสอบบัญชี ส่วนหวังหลงจับคนทำให้เซินอีเหนียง ถูกตีตรวนเข้าคุก หัวหอกหันไปหาสนมหรูในวัง ห่วงแต่ละห่วง ร้อยเรียงกัน ไม่ใช่เรื่องแย่งชิงในสกุลธรรมดา แต่เป็นการใหญ่ที่ต้องทุ่มเทแรงใจวางแผน ในใจเขาเกิดความรู้สึกมากมาย คละเคล้ากัน คาดเดานางไม่ถูก ดวงตาของเจิ้งชิงฮัน คล้ายสามารถอ่านใจของคนออก น้ำเสียงเคร่งขรึม ท่านถังวางใจได้ เรื่องที่ข้ากระทำยังไม่ผิดต่อมโนธรรม ถังเจ้าได้ยินแล้ว ใจที่แขวนตึงค่อยสงบลง ยังมีอีกเรื่อง อยากวางให้ท่านไปทำ คุณหนูกำชับมาเถอะ เจิ้งชิงฮัน ดึงตั๋วแลกเงินออกมาจากลิ้นชัก ท่านไปที่หอหยอเฟิง เลือกนางรำที่โดดเด่นสักสองสามนางมายังคฤหาสน์ ถังเจ้ารับตั๋วแลกเงินมาเงียบๆ โดยไม่ถามให้มากความ เจิ้งชิงฮั่นชื่นชมความรู้งานของเขา ใบหน้ากลับไม่ปรากฏอารมณ์ใดให้เห็น เพียงสอบถามสภาพของร้านค้า และเรือนแต่ละแห่ง เห็นเขาตอบอย่างคล่องแคล่ว จัดการเหมาะสมครบถ้วน ก็ให้เขากลับไปพักผ่อน รอจนเขาจากไป เจิ้งชิงฮั่นจึงคิดพักผ่อนเพื่อคลายอารมณ์ หากเมื่อหลับตาลง ภาพความทรงจำนองเลือด ก็ปรากฏขึ้นมาทีละฉาก ชั่วครู่ จิตใจพลันเจ็บปวดรวดร้าว อวัยวะภายในคล้ายถูกแผดเผา ขณะที่กำลังทุกข์ทรมานอยู่นั้น บ่าวรับใช้นอกประตูรายงานว่า เจิ้งโป๋สุย เรียกนางไปยังห้องหนังสือ ระเบียงของจวนอัครเสนาบดีกว้างยาว เป็นเส้นทางเชื่อมต่อ ทั้งจวน ระเบียงโค้งยาวยื่นออกมาจากห้องหนังสือ เป็นการออกแบบที่เยี่ยมยอด เหมาะสม อากาศหม่นครึ้ม บนระเบียงยาวที่คดโค้งไปมา มีเพียงเจิ้งจิงฮันที่เดินอ้อยอิงอยู่เพียงผู้เดียว มาถึงมุมระเบียง ประจวบกับที่คนผู้หนึ่งในชุดสีครามมนเลี้ยวมาจากอีกฝั่งจนได้ ในระยะเวลาสั้นๆ กลายเป็นว่าคนทั้งสอง ร่วมเดินทางเดียวกัน สายลมพัดโหมกระหน่ำ พัดเอาละอองหิมะใส่ร่างของคนทั้งสอง เจิงชิงฮั่นหยุดฝีเท้าลง ทรงจือเพย ปัดปุยหิมะบนร่าง ฟังไม่ออกว่าเขากำลังบ่น หรือชวนสนทนา ทุกครั้งที่พบหน้าล้วนเป็นอากาศเช่นนี้ตลอดหญิงสาวไม่ขยับกายขมวดคิ้วมองเขาใบหน้านั้นยังสุขุมกระจ่างใส ดุจดังเกล็ดหิมะที่ห่อหุ้มใบไม้แผ่ขยายความเงียบเหงา เย็นเยียบทั้งยังคล้ายถูกละอองหิมะที่ตกใส่กระทบใบหน้าพาให้คนรู้สึกถึงความเหน็บหนาวเย็นชาชายหนุ่มก้าวเดินด้วยฝีเท้าอันมั่นคงลงบันไดของระเบียงไปก่อนค่อยหันกายท่านอัครเสนาบดีเรียกตัวข้าต้องเป็นเรื่องที่เซินอีเหนียงถูกขังคุกในกรมอาญาในใจเจ้าคงมีความคิดอ่านแล้วหญิงสาวตอบกลับเรื่องของกรมอาญาย่อมเป็นใต้เท้าหวังตัดสินใจข้าจะกล้ามีความคิดอ่านใดได้ดวงตาของเขาเปล่งประกายเจิดจ้าความคิดอ่านของเจ้าก็คือการตัดสินใจของใต้เท้าหวังเจิงชิงฮั่นรู้สึกจุกแน่นในอก หน้าเคร่งขึ้นคำพูดของพี่เพยทำให้คนฟังแล้วไม่เข้าใจจริงๆเขาจ้องมองนางด้วยสายตาเคร่งขรึมคุณชายหวังกับข้าเป็นสหายรักกันหลายวันก่อนไปเยี่ยมเยียนที่จวนเจ้ากรมอาญาเห็นเขาเคลื่อนไหวคล่องแคล่วกว่าแต่ก่อนมากจึงถามไถ่สาเหตุเขาบอกว่ามีหมอเทวดาใช้หวีทองขูดเยื่อในดวงตาออกผ่านไปหลายวันดวงตาก็หายเป็นปกติข้าคิดว่าหมอเทวดามีวิชาแพทย์สูงส่งหากรักษาโรคปวดเอวที่ท่านป้าเป็นมาหลายปีได้ข้าคงโล่งใจไปได้เปราะหนึ่งเมื่อถามเรื่องของหมอเทวดาเขาเพียงกล่าวว่าหมอเทวดามีนิสัยแปลกประหลาดไม่ยอมพบคนแปลกหน้าเจิ้งชิงฮันสะกดกลั้นอารมณ์ไว้รอฟังคำพูดต่อไปซ่งจือเพยน้ำเสียงอ่อนลงข้ามุ่งมั่นที่จะพบหมอให้ได้ไม่คำนึงถึงธรรมเนียมเฝ้าอยู่นอกประตูจวนเจ้ากรมอาญาทั้งวันทั้งคืนหวังพบหน้าหมอเทวดาสักครั้งขอร้องเขาอย่างจริงใจไม่แน่ว่าจะสามารถช่วยรักษาโรคเรื้อรังของท่านป้าได้คาดไม่ถึงว่าไม่ได้พบหมอเทวดาแต่กลับเห็นเจ้าเข้าออกจวนเจ้ากรมอาญาในช่วงครึ่งเดือนนี้หลายครั้งนางหลงนึกว่าตนเองจัดการรอบคอบไร้ช่องโหว่บัดนี้กลับถูกเขาเปิดโปงในใจลอบจุปากชื่นชมนางยิ้มก่อนจะเอ่ยพลิกแพลง ของย่อมมีที่เหมือนกันคนย่อมมีที่คล้ายคลึงท่านต้องมองผิดไปแน่ให้คล้ายคลึงอย่างไร โลกนี้ก็ไม่มีคนที่เหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนอยู่หญิงสาวถอนหายใจเฮือกใหญ่เตรียมการมามากมายเข้าจวนเจ้ากรมอาญารักษาโรคตาให้คุณชายหวังโดยไม่มีใครล่วงรู้กลับถูกเขาจับได้แม้วางแผนรอบคอบแต่ก็ยังมีช่องโหว่จริงๆซ่งจือเพยน้ำเสียงเรียบเรื่อยข้ารู้สึกแปลกใจในเมืองหลวงอันใหญ่โตเจ้ากลับเป็นคนลงมืออำมหิตต่อคนในครอบครัวเจิ้งชิงฮั่นได้แต่แสร้งทำเป็นไม่เข้าใจ ก็แค่ไปมาหาสู่กับจวนเจ้ากรมอาญาเล็กน้อย ท่านกล่าวหนักเกินไปแล้ว คุณหนูสกุลใหญ่ล้วนเป็นสตรีที่เก็บตัวในห้องหอ มีการคบหาแลกผ้าเช็ดหน้ากับสตรีด้วยกัน หมายเหตุค่ะ แลกผ้าเช็ดหน้าหมายถึงมีความสัมพันธ์แน่นแฟ้น ในสมัยก่อนสตรีมักใช้ผ้าเช็ดหน้าแลกเปลี่ยนเป็นของที่ระลึก มีในว่าสตรีทั้งสองเป็นสหายที่สนิทสนมกันมากค่ะ นั่นจึงจะเรียกว่าการไปมาหาสู่ จะมีการไปมาหาสู่กับเจ้ากรมอาญาได้อย่างไรกัน คิดดูให้ดีแล้ว เจ้าต้องกุมจุดอ่อนของใต้เท้าหวังไว้ จึงบีบให้กรมอาญาออกหน้าลากเซินอีเหนียงเข้าคุก หากไม่มีความสัมพันธ์ขั้นนี้ ผู้ดูแลของเจ้าไม่สามารถไปตรวจสอบบัญชีของร้านแลกเงินได้อย่างราบรื่นหรอก ชาติก่อน นางเกิดในสกุลขุนนางบู บิดามารดาพเนาพนอคอยเอาใจ พี่ชายทั้งหลายอ่อนข้อให้ พี่สะใภ้รักเอ็นดู ไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องวางแผนชิงดีชิงเด่นมาก่อน ยามนี้ถูกบีบให้ ต้องกลายเป็นคนเจ้าแผนการ ต่อให้คิดอ่านถี่ถ้วนเพียงใด จะอย่างไร ประสบการณ์ก็ยังมีจำกัด จึงยังมีปรากฏจุดที่ไม่รอบคอบอยู่ ควรโทษที่ตน สะเพร่า หรือควรถอนหายใจให้กับความสามารถ เห็นเพียงเล็กน้อย ก็กลับเข้าใจทะลุปรุโปร่งของเขาดี เซินอีเหนียงเข้าคุก ทั้งยังพัวพันไปถึงพระสนมหรู ในวังหลัง ความกินแหนงแคลงใจ เล็กน้อยสามารถสร้างเรื่องวุ่นวาย จนศีรษะหลุดออกจากบ่าได้ เจ้าแก้แค้นส่วนตัว กลับไม่ชั่งน้ำหนักผลดีร้าย หากพระสนมหรูสูญเสียความโปรดปราน อำนาจของจวนอัครเสนาบดีก็อ่อนแอลง ศัตรูในราชสำนัก ที่คอยจ้องเขมือบ ต้องบุกกระหน่ำซ้ำเติม ถึงเวลานั้น รังนกที่แหลกราน ย่อมไม่เหลือไข่ที่สมบูรณ์ หมายเหตุค่ะ หมายความว่าเมื่อครอบครัวประสบภัย สมาชิกในครอบครัวก็ไม่อาจรอดพ้นต้องรับเคราะห์ไปด้วยค่ะ ความรุ่งโรจน์มั่งคั่งสูญสลายเป็นเรื่องเล็ก เกรงว่าแม้แต่ชีวิตก็ยังรักษาไว้ไม่ได้ วาจาฉะฉานคมกริบ คาดเดาได้แม่นยำดั่งตาเห็น ประจักษ์ชัดเจนยิ่ง กว่าในจินตนาการของนางเสียอีก พระสนมหรูสูญเสียความโปรดปราน สกุลเจิ้งสูญเสียอำนาจ จากนั้นค่อยไล่ตีสุนัขที่ตกน้ำ คำพูดของเขาตรงกับสิ่งที่นางคิดไว้พอดี ความสามารถในการแจกแจงอย่างละเอียดยิบ เช่นนี้ใช่ว่าทุกคนจะมีได้ เจิ้งชิงฮันลอบถอนหายใจ แม้ได้เกิดมาสองชาติ เมื่อนำมาเปรียบเทียบกับเขา ตัวนางยังห่างชั้นอยู่มาก เห็นนางนิ่งเงียบไม่เอ่ยอะไรอยู่เนิ่นนาน ดวงตาของซ่งจือเพยก็ฉายแววเย็นยะเยือก ตอนนี้รู้จักกลัวขึ้นมาแล้วสิ พริบตานั้นใจของเจิ้งชิงฮั่นพลันรู้สึกรวดร้าวคำพูดไม่คาดฝันประโยคเดียว กลับรัวกระหน่ำในใจของนาง นางไม่กลัว เกิดใหม่อีกครั้ง ชีวิตนี้ถือว่าได้มาเปล่าๆ ต่อให้ต้องทิ้งไป แล้วจะเป็นเช่นไรเล่า แต่นางก็กลัวเช่นกัน กลัวว่าจะล้างแค้นเลือดนี้ ไม่ทันก็จะสิ้นชีวิตไปอย่างเลอะเลือน ทำให้การเกิดใหม่ครั้งนี้สูญเปล่าไป ซ่งจือเพยมองนางแวบหนึ่ง หัวคิ้วคลายออก เห็นทีคงจะสำนึกผิดแล้ว นับว่าเขามองผิดไปอีกครั้ง เจิ้งชิงฮันยืนอยู่ขั้นบนบันไดของระเบียง ไม่เคลื่อนไหวใดๆ ซ่งจือเพยยืนอยู่ที่บันไดชั้นล่าง มั่นคง ดุจขุนเขา เงียบไปครู่หนึ่ง ท่านป้ามักกล่าวว่าเจ้ากับข้าคล้ายคลึงกันนัก ตั้งแต่เด็กก็ต้องสูญเสียคนใกล้ชิดไป ข้าเข้าใจความโหดร้ายบนโลกมากกว่าคนอื่น เจ้าอยู่ลำพังในเรือนด้านหลัง ไร้ผู้อาวุโสทุ่มเทอบรมสั่งสอน เมื่อใจไร้ที่พึ่งพา ย่อมก่อให้เกิดเรื่อง ผิดพลาดได้ เมื่อนำคำพูดมาตรึกตรองให้ดี จึงค่อยเข้าใจ ล้วนเป็นคนตกหน้าผาเหมือนกัน ชาติกำเนิดของคนทั้งสองคล้ายคลึงกัน เขาสงสารนาง เห็นใจนาง ถอนหายใจอย่างเศร้าโศก เมื่อนางทำผิด เจิงชิงฮั่นกัดฟัน น้ำเดือดแบกรับน้ำเย็นไม่ได้ คนดีรองรับอารมณ์คนชั่วไม่ไหว หากไม่ใช่เพราะเซินอีเหนียงรังแกคนจนเกินเหตุ มีหรือที่ข้าจะโกรธเคือง ตอบโต้กลับ ถึงแม้จะกล่าวว่า ท่าน ข้า มีชาติกำเนิดใกล้เคียงกัน แต่สภาพแวดล้อมกลับต่างกันราวฟ้ากับดิน ท่านป้า เห็นท่านเสมือนบุตรชายแท้ๆ แต่ข้าถูกอนุภรรยารังแกอยู่ในเรือนหลัง ต่อให้มีจิตใจดีสิบส่วน สุดท้ายก็ไม่เหลือสักครึ่งส่วนอยู่ดี เขาได้ยินก็ไม่เอ่ยสิ่งใดอยู่เนิ่นนาน ท่านแม่ด่วนจากไป ไม่มีผู้ใดบังลมบังฝนให้ข้า ไม่ว่าเรื่องใดก็ต้องพึ่งพาตนเอง อากาศหนาวเย็นไม่มีใครสวมเสื้อคลุมให้ อากาศร้อนไม่มีใครถือร่มบังแดด ใช้ชีวิตอย่างทุกข์ทน ตามมีตามเกิด หากต้องกล้ำกลืนไม่ปริปากต่อไป ช่างไม่เป็นธรรมต่อข้ายิ่ง ซ่งจือเพย ไม่เคยเชื่อว่าโลกนี้จะมีคนที่มีความรู้สึกเดียวกันได้ เข็มแทงไม่เข้าเนื้อตน จะรู้สึกเจ็บได้อย่างไร แต่ว่าครั้งนี้เมื่อได้ยินคำพูดของนาง เขากลับมีความรู้สึกร่วมกับนาง ถึงแม้เขาจะมีท่านป้าคอยเอ็นดู หรือว่าตัวเขาก็ไม่ต้องอาศัยใต้ชายคาผู้อื่นเหมือนกันเล่า น้องสาวผู้นี้เป็นคนที่น่าสงสารยิ่ง ความเย็นเยียบบนใบหน้าของซ่งจือเพยหายไป อบอุ่นเป็นมิตรขึ้น ได้รับความอดสูแล้วยังให้เจ้าแบกรับต่อ เป็นข้าที่ไตร่ตรองไม่รอบคอบ คำพูดนี้สมกับเจตนาของเซิ่งจิงฮั่น วิญญูชนย่อมมีความเป็นบัณฑิต และมีความรู้สึกสงสารผู้อื่นอยู่บ้าง นางก้มศีรษะลง ทำเรื่องเช่นนี้ลงไป ข้าก็มีความผิด ไม่กล้าร้องขอ ให้พี่เพยประเมินข้าสูงนัก เรื่องที่เจ้าทำ ไม่ให้คนประเมินเจ้าสูง ก็ยากอยู่ คำพูดนี้ฟังแล้วดูชอบกลอยู่ เจิงชิงฮั่นกระพริบตาปริบๆ ผ่านไปเนิ่นนาน ก็ยังไม่เข้าใจเจตนาของเขา ไปเถอะ เขามีท่าทางไม่แยแส เดินห่างออกไป ท่านอัครเสนาบดีมีปัญญาที่เฉียบแหลมเสมอมา เจ้าจำต้องหาข้อแก้ต่างไว้ให้ดี จบบทที่ สิบเก้า ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทาง ธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี ห้าสองสาม สองหนึ่งสอง สองสองเจ็ดเก้า ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ ศูนย์แปดหก ศูนย์แปดสี่ สี่สี่ห้าห้า ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ